ป่าเรือ สวัสดีพี่น้อง เรือพี่น้อง เรือใหญ่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง เรือพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ใครอยากเห็นเรือ มาเบิ่งที่เมืองไทย ที่เบิ่งประเทศไทย เรือใหญ่ สุดยอด ว้าว โอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วครับผม ผมมาอีกแล้วพี่น้อง เรือนี่คือใครยังพี่น้อง โอ้โห อยากที่บอกว่าสุดยอดมากๆเลยครับผม เมืองไทย ประเทศไทย ไทยแลนด์ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ก็มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม เรือดินเนอร์นะครับผม บ่าวเสริฐก็มาอัปเดตที่สะพานปกเกล้านะครับผม ว้าว สวยมาก โอ้โห อื้อหือ มีลาน ว้าว สุดยอดครับ สุดยอด นี่ก็มาอีกแล้วครับผม โอ้โห วันนี้เรือมาเยอะจังเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เมืองไทย ประเทศไทย ไทยแลนด์พี่น้อง สุดยอดมากๆเลยครับผม โอ้โห นี่นะครับผม ว้าว โอ้โห แม่ป้าสนุกสนานกันจังเลย บายบาย อื้อหือ โอ้โห นี่นะครับผม มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวพี่น้อง ชาวฝรั่ง ชาวอังกฤษ ชาวจีนนะครับผม ว้าว สุดยอดเลยครับผม สวัสดีครับผม นี่พี่น้อง เรือมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ที่อยากจะบอกว่าเมืองไทยสุดยอดจริงๆพี่น้อง เรือนักท่องเที่ยว นี่พี่น้อง โอ้โห ใหญ่มากๆ เท่ากับเครื่องบินคันหนึ่งเลยครับผม อ๋อ น่าจะเครื่องบินเล็กกว่านะ โอ้โห สวยจริงๆ ป่า บายบาย จิ้ว บายบาย โอ้โห สุดยอด มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วนี่พี่น้องเรือ นักท่องเที่ยวมีร้านอาหารมี โอ้โหเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่ง นี่แหละพี่น้องเฮาก็บ่มีใบจากบ่มี โอ้โหอยากจะบอกเลยนะพี่น้องนะ นี่นะครับผม เรือมาอีกแล้วครับผมบ่าวเสริฐก็ อัปเดตให้พี่ๆหรือว่าให้ เอฟ ซี ดูหรือว่าให้ เอฟ ซี รับชมนะครับผมเพราะว่าบ่าวเสริฐก็ตอนนี้บ่าวเสริฐอยู่สะพานปกเกล้านะครับผม เรือนี่ก็คือมาจาก เรือมาจากไอคอนสยามนะครับผม ก็ อัปเดตให้ พี่ๆให้ป้าๆหรือว่าให้พี่น้อง ที่ผู้ไม่เคยเห็นไม่เคยมาจาก เมืองลาวประเทศลาวนะครับผมก็อยากเห็นก็ สามารถเข้าไปดูในคลิปของบ่าวเสริฐนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหจะบอกไว้สุดยอดเลยนะครับผม เมืองไทยประเทศไทย บ่าวเสริฐมาเมืองไทยประเทศไทยบ่าวเสริฐก็ชอบเมืองไทย ชอบประเทศไทยนะพี่น้องนะบ่าวเสริฐก็ มื้อนี้บ่าวเสริฐก็ได้มากับ พี่ๆ พี่ๆคน พี่ๆที่ อิหยังก็พี่น้องบ่าวเสริฐก็ มากับพี่ๆ ที่ มีชื่อเสียงนะครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็สองคนนะพี่น้องบ่าวเสริฐก็ ถ่าย เอฟ หรือว่าถ่ายเรือให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมบ่าวเสริฐก็ดีใจนะพี่น้องบ่าวเสริฐก็ได้มากับพี่ๆพี่ๆเขาพามาพามาเที่ยวมา ดูเรือมาดูที่สถานที่เที่ยว ก็ อยากจะบอกว่า อยากขอบคุณพี่ๆเขานะพี่น้องบ่าวเสริฐก็ ดีใจมา ได้มา ได้มาที่แบบ ที่บ่าวเสริฐไม่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นนะครับผม นี่แหละพี่น้อง คนเราอ่านหนังสือไม่ออกก็พี่เขาก็บอกทุกอย่างนะครับผมบ่าวเสริฐก็ดีใจมากเลยนะครับผมนี่ก็คือบ่เรือนี่พี่น้อง เรือดินเนอร์หรือว่านักท่องเที่ยวมาจากไอคอนสยามนะครับผม โอ้โหนี่นะครับสุดยอดเลยนะครับผม ว้าวบายบาย นี่นะพี่น้องนี่แหละพี่น้องคือ ประเทศไทยเมืองไทยนะครับผม โอ้โห มีคาราโอเกะมี ปาร์ตี้กันนะครับผมอือหือ ว้าว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว บ่าวเสริฐได้เห็นเรือสวยๆงามๆพี่น้อง โอ้โห ว้าว สุดยอด โอ้โห มาตอนใดนี่ ป๊า กินน้ำแน่แม่ กินน้ำแน่ <laughs> โอ้ย สนุกสนานจังเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้แต่เบิ่งนี่แหละพี่น้อง บ่มี บ่มีปัญญาดอกพี่น้อง บ่มีปัญญาจะนั่งเรือนำเขาดอก โอ้ย สวยงามมาก สวยจริงๆเลย โอ้โห นี่พี่น้อง ไฟสวยมากเลยครับผม โอ้โห ส่องขึ้นบนฟ้าเลยครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ว้าว โอ้โห สวยมากๆเลย นี่แหละพี่น้อง เรือประเทศไทย เรือเมืองไทยพี่น้อง หาที่ได้ยาก หาอยาก อยาก โอ้โห ว้าว สวยจริงๆ โอ้โห สวยมากๆเลยครับผม นี่ โอ้ย บายบาย อุ้ย สวยจังเลย สวยจังเลย โอ้โห นี่
Bridge is the the second bridge is the lower bridge.
โอ้ โห
Please, everybody.
อยากจะบอก
มีรับเรื่องด้วย
โอ้โห มีหมอลำเรื่อง โอ้โห
โอ้โหไม่มีคนแล้วตายตาพี่น้อง
สวยจริงๆ หืม นี่ก็มาอีกแล้วครับผม โอ้โห อยากจะบอกว่าเมืองไทย ไทยแลนด์ ประเทศไทยสุดยอด ว้าว โอ้โห นี่แหละพี่น้อง บ่าวเสริฐชอบเลย
มาเชิญเห็นกับข้าว ข้าวเลยใช่ไหม
เห็น เห็นแล้วก็หิวเลยทันทีเลย โอ้โห เห็นกับข้าวเลยหิวทันทีเลย ท้องร้องจอกๆเลย
ส่งเบ็ดนี่เหรอ
ฮะ
เอาเบ็ดโยนเข้าไป
<laughs>
นี่มาแล้วครับ
โอ้โห
ใหญ่เลยครับผม
ไม่เคยเบื่อเลยนะพี่น้องบ่าวเสริฐไม่เคยเบื่อเลยนะพี่น้องชอบเลยนะพี่น้องบ่าวเสริฐก็
โอ้ย
ออกมา
โอ้
นี่
โอ้
โอ้โห อือหือเห็น ว้าวสวยจริงๆ โอ้โห ไป กินแซ่บกินนัว <laughs> สุดยอดเลยครับผม อื้อหือ
ได้เรือเลยพี่น้องเลย ไปที่เรื่องด้านฟ้าด้วย
นี่นะครับผม นี่ก็ มีหลังคานะครับผมเรือ ดินเนอร์นะครับกันฝนกันอะไรกันเวลาวิ่งเผื่อฝนตกนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ ประเทศไทยครับผม อือหือ นี่นะครับผมโอ้โหครับผม
ไปสองไปไหน เอาไปแดง
อ๋อโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐถ้าผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนี่นะครับผมบ่าวเสริฐก็จะจบ คลิปแล้วนะพี่น้องนะบ่าวเสริฐก็ นี่แหละพี่น้องว้าว บอกว่าสวยมากๆเลยครับผม โอ้โห บ๊ายบายสวัสดีครับผม